รู้หรือไม่ ผลไม้ส่วนใหญ่นั้นมีน้ำตาลธรรมชาติเป็นส่วนประกอบอยู่ค่อนข้างมาก การทานผลไม้จึงไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อสุขภาพเสมอไป โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวาน ที่มักพลาดท่ากับผลไม้จนค่าน้ำตาลไม่ลดลงมานักต่อนักแล้ว คลิปนี้เรามาสร้างความเข้าใจใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีกันกับ เจ็ด ผลไม้ลดเบาหวานน้ำตาลน้อย ทานได้บ่อยแถมอร่อยอีกด้วย หนึ่ง แอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อย กากใยสูง ช่วยเรื่องขับถ่าย เป็นแหล่งของวิตามินซีสามารถป้องกันหวัดได้ อีกทั้งยังช่วยให้อิ่มท้องอีกด้วย เป็นตัวเลือกแรกๆ ของผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักและลดน้ำตาลในเลือด สอง ชมพู่ อุดมไปด้วยเส้นใยทั้งแบบละลายน้ำได้และละลายน้ำไม่ได้ ช่วยให้ขับถ่ายคล่อง ลดความเสี่ยงโรคไขมันอุดตัน มะเร็งลำไส้ใหญ่ แถมยังป้องกันโรคหัวใจได้อีกด้วย สาม ฝรั่งมีวิตามินซีสูง สามารถช่วยป้องกันไข้หวัด โรคและกระปิดและกระเปิด ช่วยลดไขมัน และความดันโลหิต มีสารต้านอนุมูลอิสระ และเสริมภูมิคุ้มกัน สี่ แก้วมังกร ช่วยบำรุงผิวพรรณให้กระจ่างใส ลดการเกิดสิว ลดระดับน้ำตาลในเลือด เส้นใยอาหารสูง ขับถ่ายคล่อง ห้า มะละกอมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดี บำรุงผิวพรรณให้สดใส ลดเลือนริ้วรอยต่างๆ ช่วยบำรุงประสาทและสมอง เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้อาการท้องผูก และช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานได้ง่ายขึ้น หก สับปะรด สามารถช่วยแก้อาการท้องผูก ลดเสมหะในลำคอ บรรเทาอาการโรคนิ่ว ไตอักเสบ ลดความดันโลหิต อีกทั้งแกนสับปะรดยังช่วยขับปัสสาวะได้อีกด้วย เจ็ด ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมาก มีเส้นใยอาหารสูง อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B C ช่วยบำรุงสายตาและกระดูก ที่สำคัญ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ยังช่วยลดไขมัน คอเลสเตอรอล และน้ำตาลในเลือด แถมยังมีพลังงานที่ต่ำ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานและผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นอย่างมาก ผลไม้เหล่านี้สามารถทานได้บ่อย ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลหรือความอ้วนกันเลย หากทานในปริมาณที่พอดี กินวันละนิด วันละหน่อย เปลี่ยนผลไม้ทานบ่อยๆ จะทำให้การทานผลไม้ไม่น่าเบื่อจำเจ แถมยังได้สารอาหารที่หลากหลายอีกด้วย
สนับสนุนโดย สมุนไพรชีวา ลดเบาหวาน คุมน้ำตาล ผลิตจากผักเชียงดา ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดน้ำตาลได้จริง ปลอดภัย มีงานวิจัยรับรอง มีอย.และร่วมออกบูธเพื่อสุขภาพกับโรงพยาบาลชั้นนำทั่วประเทศ
และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ และเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันครับ